เวอร์
มา
มา โอ้โห ใส่ตีนกล้อง โอ้โหแพ้เลย เอ้อ
ขึ้น beat โยกจนคอมึงอะเคล็ดเพลงเหี้ยอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงอะเล็กเย็ดแม่ลอกเอาสไตล์พวกกูไป act เหมือนกับเฟรชปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับเซฟทำแรปเปอร์ใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟไปถาม MC ทั่วประเทศเขาบอกกู best of the best เช็คแรปเปอร์ไปหมื่นเป็นพันกูเห็นเดินชนกันพันละวันและกูไม่สนไอ้พวกที่สองทำเป็นพยองเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนเพราะในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียวเรคคอร์ดกำลังฉลองไอ้พวกเจ้าของมึงควรจะฟังกูแค่อยากด่าคนพ่อคนแม่พวกมึงไม่สนว่าใครจะดังขอบคุณกูบ้างไอ้สัตว์ที่ลอกสไตล์ไปใช้ในแต่ละคำมึงควรจะลดลูกเสียลูกเลือทำนองเอื้อๆในแต่ละลำแล้วก็เอาเงินไปเพิ่มให้น้องอย่าให้มันฟ้องว่ามึงระยำอ้อขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน
โอ้
เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมแม่งกวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีนเรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวน
โอ้ ใส่
สู้
ส้นตีน
ตีนกล้อง
ไม่ได้แม้แต่นิดนะครับ
อารมณ์ไม่ดีอย่าทะลึ่งคุยมึงอย่าเพิ่งไอ้เย็ด
Yeah
ดูเนี่ยหน้าผมยังใสอยู่เลยเห็นปะ
ตัวจริง on the บัลลังก์
เอ้ย
underground king อยู่บนบัลลังก์พวกมึงฝัน
ลุงมีผมขาวแล้วอะ
อ่าไม่เถียงไม่เถียง
เปียกหรือว่ากลางวันก็จะซ้ำเนี่ยพี่กูออกไปเอางานมาจากสามเหลี่ยมไม่ยอมให้คนในแก๊งกูโดนยามเกียรติ No time for the คุย
คุณลุงถนัดอะไรครับเนี่ย ขวาหรือซ้าย ครับ
อุ้ย
โฟกูจะลุยคนนั้นสนามเปียก
สวัสดีครับ
Still the bulls on two phone นี่ก็
ก็ผมเก็บไหมเก็บ ไหม
ผมยังใส่เกาะอยู่เลยอะ
ตะเลิดระเบิดที่กูย้อนเดินเป็น VIP สวีวอน
อ๋อโอเค
we came for the bottom มาจากดินคอนชมวิวแต่ว่ากูไม่ได้กินลมแดกทอมไอสัตว์กูไม่ได้กินนมยิงเป็ดเสร็จอยากจะยิงคนปางว่างเดี๋ยวกูให้ส้นตีนนมมีคอมมีดาบแต่ว่าใจมึงป๊อต
เล่นเลยเล่นเลยจ่องโชว์ไปดิ
I don't fuck คัชเมียมึงตอดกลับบ้านไปอยู่กับแฟนมึงน้องไม่งานกูแทงหีแฟนมึงร้อง
บูโชว์จ่องบูโชว์ ไอ้เหี้ยจ่องกูไม่วนเลยเหี้ยแท
ได้ข่าววอนอยากจะปะทะเคยเห็นแต่ซิกในโทรทัศน์ ถ้าต้องการให้กูไปเคลียร์ขอเบอร์กับเมียมึงโทรมา ATK กด ATM ฟัง A แซไม่ใช่ Eminem ฟาฮาและ I'm Harry Potter bitch I'm Harry Potter smoking Mary Jane Go straight all the way I can't fit ตีมึงเอาจากเกมเป็นเทนเพลงดิดเพลงฮิตเมียมึงแฉะหลังจากแต่ฟังเพลงนี้ ตัวจริง on the บัลลังก์ underground king อยู่บนบัลลังก์พวกมึงฝันเปียกหรือว่ากลางวันก็จะซ้ำเนี่ยพี่กูออกไปเอางานมาจากสามเหลี่ยมไม่ยอมให้คนในแก๊งกูโดนยามเกียรติ No time for the คุยโฟกูจะลุยคนนั้น สนามเปียก สุดไม้ถ้าความตายว่ากูไม่กลัว Bitch wanna fuck โซสัตว์เดี๋ยวจะได้ผัวโคตรแกงแต่ว่าแกมึงไม่ได้ชัวร์ควายล้วนมาเล่นแหละมึงไม่ใช่วัวควาย Yeah, that we running shit, man. Don't fuck with my gang, man. You fuck with my bro, you fuck with me, man.